ความสำเร็จของไน Ivan ในดูไบ การผสานคุณภาพนวัตกรรมและวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน ใน Ivan ร้านเบเกอรี่ที่ก่อตั้งโดยเนเน่พรณพันธ์พรเพ็ญพิพัฒน์ศิลปินชื่อดังชาวไทยรวมกับหุ้นส่วนลิตเติ้ลประภาพินเดียวสุรินทร์ได้สร้างชื่อเสียงอย่างโดดเด่นในตลาดขนมหวานสุดหรูของดูไบความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เป็นผลลัพธ์จากกลยุทธ์ที่รอบคอบ ซึ่งผสมผสานวัตถุดิบคุณภาพ เยี่ยมความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและการสร้างแบรนด์ที่มีประสิทธิภาพ โอกาสทางการตลาดที่ชาญฉลาด ดูไบเป็นศูนย์กลางระดับโลกสำหรับสินค้าหรูหราและอาหารกูเม่ดึงดูดผู้คนจากหลากหลายวัฒนธรรมสภาพแวดล้อมที่เป็นสากลนี้เป็นเวทีที่สมบูรณ์แบบสำหรับนาย Ivan ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ระดับพรีเมียมความต้องการขนมหวานที่หรูหราและมีเอกลักษณ์ของเมืองนี้เข้ากันได้อย่างลงตัวกับสิ่งที่แบรนด์นำเสนอ วัตถุดิบพรีเมียมและเมนูสุดพิเศษ หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้นาย Ivan ประสบความสำเร็จคือการเน้นใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงผลิตภัณฑ์ซิกเนเจอร์อย่างดูไบคุกคีสที่ทำจากพิสตาชิโอ 100% แป้งคาตาอิฟีนำเข้าและดาร์กช็อกโกแลตฝรั่งเศสสะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเทในคุณภาพนอกจากนี้เมนูยอดนิยมอย่างชีสเค้กทุเรียนและเค้กลอดช่องยังผสมผสานรสชาติไทยดั้งเดิมกับการนำเสนอที่ทันสมัยดึงดูดทั้งลูกค้าชาวไทยและนานาชาติ การสร้างแบรนด์ระดับสากล กลยุทธ์ของร้านที่เปิดตัวเมนูพิเศษในช่วงเทศกาลเช่นคริสต์มาสช่วยสร้างความตื่นเต้นและความพิเศษให้กับผลิตภัณฑ์ของตนดูไบคุกคีสเป็นตัวอย่างที่ดีของการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตามฤดูกาลที่สามารถดึงดูดความสนใจจากตลาดและสร้างความเร่งด่วนในการซื้อ การผสมผสานวัฒนธรรมในเมนูขนมหวาน ใน Ivan สามารถผสานมรดกทางวัฒนธรรมไทยเข้ากับเทรนด์ขนมหวานระดับโลกได้อย่างลงตัวเมนูอย่างบานออฟฟี่พายควบคู่กับชีสเค้กข้าวเหนียวมะม่วงทำให้ร้านโดดเด่นในตลาดที่มีการแข่งขันสูงและสามารถตอบสนองกลุ่มลูกค้าที่หลากหลาย อิทธิพลจากชื่อเสียงของเนเน่ ชื่อเสียงของเนเน่ในฐานะศิลปินมีบทบาทสำคัญในการสร้างความน่าเชื่อถือและการมองเห็นให้กับแบรนด์ฐานแฟนคลับที่มั่นคงของเธอทั้งในไทยและต่างประเทศช่วยเสริมสร้างชื่อเสียงให้กับร้านตั้งแต่วันแรกและด้วยกลยุทธ์การตลาดที่ชาญฉลาดและผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงทำให้แบรนด์ได้รับความไว้วางใจอย่างยั่งยืน ความมุ่งมั่นในคุณภาพและประสบการณ์ลูกค้า หัวใจสำคัญของความสำเร็จของนาย Ivan คือความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีความใส่ใจและความพิถีพิถันในทุกขั้นตอนตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบไปจนถึงการนำเสนอขั้นสุดท้ายทำให้ลูกค้าไม่เพียงแต่เพลิดเพลินกับขนมหวานเท่านั้นแต่ยังรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับแบรนด์อีกด้วย โดยสรุปแล้วความสำเร็จของนาย Ivan ในดูไบเป็นเครื่องยืนยันถึงพลังของคุณภาพนวัตกรรมและความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมด้วยการผสานวัตถุดิบคุณภาพเยี่ยมการสร้างแบรนด์ที่โดดเด่นและเสน่ห์ของรสชาติไทยเนเน่และลิตเติ้ลได้สร้างสิ่งที่มากกว่าร้านเบเกอรี่ พวกเขาได้สร้างประสบการณ์ที่ตราตรึงใจลูกค้าทั่วโลก และเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ทุกคน ในอีวันเนียแอนอีวานเศร้าสร้างสรรค์ความสุขผ่านดูไบคุกคีสต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขอย่างคริสต์มาสร้านเบเกอรี่ชื่อดังในอีวอนเนียแอนอีวานภายใต้การบริหารของศิลปินสาวมากความสามารถ เนเน่ พรณพันธ์พรเพ็ญพิพัฒน์รวมกับหุ้นส่วนคนเก่งลิตเติ้ลปภาพินเดียวสุรินทร์ได้เปิดตัวเมนูใหม่สุดพิเศษดูไบคุกคีสดูไบคุกกี้ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์บรรยากาศอันอบอุ่นในช่วงเทศกาลนี้ ความพิเศษของดูไบ คุกคีสดูไบคุกคีสโดดเด่นด้วยวัตถุดิบคุณภาพระดับพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นถั่วพิสตาชิโอ 100%ผสมผสานกับ Certified Pastry ที่นำเข้าจากต่างประเทศนำมาอบอย่างพิถีพิถันพร้อมกับเนยแท้ส่งกลิ่นหอมละมุนทุกคำที่กัดนอกจากนี้ยังมีไส้คูนาฟากับซอสพิสตาชิโอที่ลงตัวและใช้ดาร์กช็อกโกแลตจากฝรั่งเศสที่เข้มข้นหอมกรุ่นจนต้องหลงใหลไม่เพียงแค่นั้น การออกแบบบรรจุภัณฑ์ยังโดดเด่นด้วยดีไซน์น่ารักมีจำนวนจำกัดเหมาะสำหรับเป็นของขวัญในเทศกาลพิเศษนี้ เมนูยอดฮิตตลอดกาลจากนัดอีวัน นอกจากดูไบคุกคีสร้านในอีวันยังมีเมนูยอดนิยมที่หลายคนต่างติดใจอาทิบานอยพาย ความลงตัวระหว่างชั้นคาราเมลกล้วยหอมและครีมเนื้อเนียน ชีสเค้กทุเรียน ความหอมมันของชีสเค้กที่ผสานกับเนื้อทุเรียนคุณภาพเต็มคำ เค้กลอดช่อง เค้กเนื้อนุ่มที่ top ด้วยลอดช่องหอมกะทิและใบเตยรสชาติละมุนละไม Orange Cheese Pie Blueberry Cheese Pie Mango Sticky Rice Cheesecake อีกหลากหลายเมนูที่สร้างความสุขให้กับทุกคำ หัวใจสำคัญของนายอีวัน เนเน่กล่าวว่าทางร้านของเรายังคงคอนเซปต์ในการใช้วัตถุดิบคุณภาพสูง และใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิตเหมือนทำทานเองที่บ้านเพื่อมอบความสุขให้กับลูกค้าในทุกคำที่ได้ลิ้มลอง ในอีวันไม่ใช่เพียงแค่ร้านเบเกอรี่แต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความตั้งใจและความอบอุ่นเพื่อส่งต่อความสุขให้ทุกคนผ่านผลมอบที่ดีที่สุดในทุกๆเทศกาลและทุกๆวันพิเศษของคุณ ห้ามพลาดกับดูไบคุกคีสและเมนูสุดพิเศษอีกมากมายจากในอีวันสั่งซื้อได้แล้ววันนี้เพื่อส่งมอบความสุขให้คนพิเศษของคุณในเทศกาลคริสต์มาสนี้ ความสำเร็จของในอีวันในดูไบ การผสานคุณภาพนวัตกรรมและวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน ในอีวันร้านเบเกอรี่ที่ก่อตั้งโดยเนเน่พรณพันธ์พรเพ็ญพิพัฒน์ศิลปินชื่อดังชาวไทยรวมกับหุ้นส่วนลิตเติ้ลปภาพินเดียวสุรินทร์ได้สร้างชื่อเสียงอย่างโดดเด่นในตลาดขนมหวานสุดหรูของดูไบความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เป็นผลลัพธ์จากกลยุทธ์ที่รอบคอบ ซึ่งผสมผสานวัตถุดิบคุณภาพ เยี่ยมความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและการสร้างแบรนด์ที่มีประสิทธิภาพ โอกาสทางการตลาดที่ชาญฉลาด ดูไบเป็นศูนย์กลางระดับโลกสำหรับสินค้าหรูหราและอาหารกูเม่ดึงดูดผู้คนจากหลากหลายวัฒนธรรมสภาพแวดล้อมที่เป็นสากลนี้เป็นเวทีที่สมบูรณ์แบบสำหรับนายอีวันในการนำเสนอผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ระดับพรีเมียมความต้องการขนมหวานที่หรูหราและมีเอกลักษณ์ของเมืองนี้เข้ากันได้อย่างลงตัวกับสิ่งที่แบรนด์นำเสนอ วัตถุดิบพรีเมียมและเมนูสุดพิเศษ หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ในอีวันประสบความสำเร็จคือการเน้นใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงผลิตภัณฑ์ซิกเนเจอร์อย่างดูไบคุกคีสที่ทำจากพิสตาชิโอ 100% แป้งคาตาอิฟีนำเข้าและดาร์กช็อกโกแลตฝรั่งเศสสะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเทในคุณภาพนอกจากนี้เมนูยอดนิยมอย่างชีสเค้กทุเรียนและเค้กลอดช่องยังผสมผสานรสชาติไทยดั้งเดิมกับการนำเสนอที่ทันสมัยดึงดูดทั้งลูกค้าชาวไทยและนานาชาติ การสร้างแบรนด์ระดับสากล กลยุทธ์ของร้านที่เปิดตัวเมนูพิเศษในช่วงเทศกาลเช่นคริสต์มาสช่วยสร้างความตื่นเต้นและความพิเศษให้กับผลิตภัณฑ์ของตนดูไบคุกคีสเป็นตัวอย่างที่ดีของการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตามฤดูกาลที่สามารถดึงดูดความสนใจจากตลาดและสร้างความเร่งด่วนในการซื้อ การผสมผสานวัฒนธรรมในเมนูขนมหวาน ในอีวอนสามารถผสานมรดกทางวัฒนธรรมไทยเข้ากับเทรนด์ขนมหวานระดับโลกได้อย่างลงตัวเมนูอย่างบานออฟฟี่พายควบคู่กับชีสเค้กข้าวเหนียวมะม่วงทำให้ร้านโดดเด่นในตลาดที่มีการแข่งขันสูงและสามารถตอบสนองกลุ่มลูกค้าที่หลากหลาย อิทธิพลจากชื่อเสียงของเนเน่ ชื่อเสียงของเนเน่ในฐานะศิลปินมีบทบาทสำคัญในการสร้างความน่าเชื่อถือและการมองเห็นให้กับแบรนด์ฐานแฟนคลับที่มั่นคงของเธอทั้งในไทยและต่างประเทศช่วยเสริมสร้างชื่อเสียงให้กับร้านตั้งแต่วันแรกและด้วยกลยุทธ์การตลาดที่ชาญฉลาดและผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงทำให้แบรนด์ได้รับความไว้วางใจอย่างยั่งยืน ความมุ่งมั่นในคุณภาพและประสบการณ์ลูกค้า หัวใจสำคัญของความสำเร็จของนายอีวอนคือความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีความใส่ใจและความพิถีพิถันในทุกขั้นตอนตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบไปจนถึงการนำเสนอขั้นสุดท้ายทำให้ลูกค้าไม่เพียงแต่เพลิดเพลินกับขนมหวานเท่านั้นแต่ยังรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับแบรนด์อีกด้วย โอกาสทางธุรกิจจากความสัมพันธ์ไทยดูไบความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างไทยและดูไบมีความแข็งแกร่งและเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องดูไบเป็นตลาดที่เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะในธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มซึ่งวัฒนธรรมอาหารไทยมีเอกลักษณ์ที่สามารถดึงดูดใจลูกค้าทั้งในและต่างประเทศได้ความสำเร็จของนายอีวอนเป็นตัวอย่างที่ดีว่าการผสานรสชาติแบบไทยเข้ากับมาตรฐานสากลสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจได้อย่างมหาศาลนอกจากนี้การเปิดตลาดในดูไบยังช่วยสร้างเครือข่ายธุรกิจที่กว้างขวางสำหรับการขยายตัวในภูมิภาคตะวันออกกลางอีกด้วย โดยสรุปแล้วความสำเร็จของนายอีวอนในดูไบเป็นเครื่องยืนยันถึงพลังของคุณภาพนวัตกรรมและความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมด้วยการผสานวัตถุดิบคุณภาพเยี่ยมการสร้างแบรนด์ที่โดดเด่นและเสน่ห์ของรสชาติไทยเนเน่และลิตเติ้ลได้สร้างสิ่งที่มากกว่าร้านเบเกอรี่ พวกเขาได้สร้างประสบการณ์ที่ตราตรึงใจลูกค้าทั่วโลกและเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ทุกคน